สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของแก๊สนะคะ วันนี้จะเป็นกฎ เรื่องอ่ะกฎรวมแก๊สนะคะ ทำไมถึงเป็นกฎรวมแก๊ส เพราะว่าเราเนี่ยเรียนไป อ่าทั้งหมด สี่ กฎแล้วนะคะ ก็คือกฎแรกก็คือเป็นกฎของบอยเนาะ กฎที่สองก็คือเป็นกฎของชาล กฎที่สามก็คือเป็นกฎของเกลุแซะ แล้วก็กฎที่สี่เนี่ยก็คือเป็นกฎของอะโวกาโดนะคะ เราเรียนไปทั้งหมด สี่ กฎแล้วนะคะ ในเรื่องของกฎของแก๊สต่างๆ ดังนั้น ให้นักเรียนไปทบทวนเนาะว่ากฎของบอยเป็นยังไง กฎของชาวเป็นยังไง เกลุแซกอะโวกาโดเป็นยังไงนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของกฎรวมแก๊สกันนะคะ กฎรวมแก๊สเนี่ยก็คือเป็นกฎที่เอาของบอยกับของชาวเนี่ยมารวมกันนะคะ เป็นการรวมตัวระหว่างกฎของบอยแล้วก็กฎของชาวนะคะ กฎของบอยที่บอกว่าเมื่อเราทำที่อุณหภูมิคงที่ปริมาตรจะแปรผกผันกับความดัน ส่วนชาวเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราทำที่ความดันคงที่ปริมาตรจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ หนูก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของปริมาตรใช่ไหมคะลูก มีการพูดถึง ความดัน แล้วก็มีการพูดถึงอุณหภูมิ เห็นไหมหนูจะเห็นว่ามันมีทุกตัวแปรนะคะ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ดังนั้นเราก็เลยเอากฎของบอยกับกฎของชาวเนี่ยมารวมกันกลายเป็นกฎรวมแก๊สนะ กลายเป็นกฎรวมแก๊สที่ได้สูตรออกมาเป็นแบบนี้ก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นั่นเองนะคะ โดยความหมายของแต่ละตัวแปรเนี่ยก็เหมือนเดิม P เนี่ยก็คือเป็นความดันนะคะ ส่วน V ก็คือเป็นปริมาตร แล้วก็ T ก็คือเป็นอุณหภูมินั่นเองนะคะ ข้อควรระวังก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นความดันปริมาตรหรืออุณหภูมิจะต้องมีหน่วยเดียวกันทั้ง หนึ่ง และ สอง จำไว้นะลูกจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันทั้ง หนึ่ง และ สอง เช่นถ้าสมมุติว่าความดันมีหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม ก็ต้องเป็นหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม ทั้ง หนึ่ง และ สอง นะคะ แล้วก็สิ่งที่หนูจะต้องระวังอีกมากๆเลยก็คือในเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิจะต้องใช้หน่วยที่เป็นเคลวินเท่านั้นนะคะลูกนะ อุณหภูมิจะต้องใช้หน่วยที่เป็นเคลวินเท่านั้น ดังนั้นให้ เวลาที่โจทย์อะเขาให้มาเป็นองศาเซลเซียส ให้หนูเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสเนี่ยไปเป็นองศาเคลวินเสมอๆ โดยเคลวินเนี่ย ก็จะเท่ากับ สองร้อยเเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะ บวกกับองศาเซลเซียสที่โจทย์บอกมา หนูก็จะได้เป็นอุณหภูมิที่มีหน่วยเป็นเคลวินนั่นเองนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนนะ อย่าลืมเปลี่ยนอุณหภูมิเด็ดขาด เพราะว่าโจทย์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาชอบบอกมาในหน่วยขององศาเซลเซียสเนาะ ให้เปลี่ยนเป็นเคลวินเสมอๆและทุกครั้งนะคะ สูตรที่ใช้ในเรื่องของกฎรวมแก๊สคือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง คูณกับ วี สอง แล้วก็หารด้วย ที สอง นะคะ อ่ะ ทีนี้พอเรารู้สูตรเรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูโจทย์กันว่า ถ้าโจทย์ลักษณะของกฎรวมแก๊สเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูโจทย์แรกเลยก็คือ อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร สองจุดห้า ลิตร แสดงว่าเรารู้ปริมาตรเท่ากับ สองจุดห้า ลิตร เขียนหน่วยไว้ด้วยนะลูกนะ เพราะว่า หนึ่ง และ สอง จะต้องเป็นหน่วยเดียวกัน เราจะได้มาคอยเช็คเนาะว่าเขาเป็นหน่วยเดียวกันหรือเปล่า อ่ะ ที่ สามร้อย เคลวิน นั่นก็หมายความว่าเขาบอกอุณหภูมิเรามาเนี่ยเท่ากับ สามร้อย เคลวิน เนาะ แล้วก็อะไรอีกลูกความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม แสดงว่าเขาบอกความดันของเรามาเนี่ยเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม อันนี้ก็คือที่สภาวะที่หนึ่งทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าปริมาตรและความดันของแก๊สเปลี่ยนเป็น อ่ะ เปลี่ยนและก็คือเปลี่ยนเป็นอันที่สอง ดูซิเปลี่ยนเป็นอะไร ปริมาตรเปลี่ยนเป็น สาม ลิตร อ่ะ ปริมาตรเปลี่ยน อ่ะ สอง เปลี่ยนเป็น สาม ลิตรหน่วยเดียวกัน หน่วยเดียวกันใช้ได้เนาะ ต่อมาอะไรอีกลูก และ หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม ก็คือหมายความว่าความดันเนี่ย เขาบอกมา อ่ะ ความดัน เขาบอกมาเป็น หนึ่งจุดห้า เอ ที เอ็ม หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม เรียบร้อย เขาถามอะไรเอ่ย เขาถามว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในหน่วยองศาเซลเซียส คือเขาอยากรู้ว่าอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แต่เขาอยากรู้ในหน่วยองศาเซลเซียส ไม่เป็นไร หนูต้องหาอะไรก่อนลูก หนูต้องหาให้มันเป็นหน่วยเดียวกันก่อน ก็คือให้หาเป็นหน่วยเคลวินก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนจากเคลวินเป็นเซลเซียสทีหลัง เนาะ อ่ะ จากนั้นก็มาเลยค่ะ ใส่สูตรเลย ก็คือเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง พี หนึ่ง ของหนูก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม วี หนึ่ง เป็น สามร้อย ใช่ไหมคะลูก ที หนึ่ง ก็คือ อ่ะ โทษที วี หนึ่ง เป็น สองจุดห้า ขอโทษนะ อ่ะ V หนึ่งเป็น สองจุดห้า T หนึ่งเป็น สามร้อย P สองเป็น หนึ่งจุดห้า V สองเป็น สาม แล้วก็ T สองเนี่ยติดไว้นะคะ จากนั้นหนูก็ทำการย้ายข้างคูณหารให้ถูกต้องนะคะ ย้ายข้างให้ถูก อันไหนย้ายไปคูณ อันไหนย้ายไปหารนะคะ ทำให้ถูกเนาะ อ่ะ พอหนูย้ายข้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หนูก็คิดออกมาว่าคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบที่ได้ออกมาตรงนี้ค่ะลูก มันจะมีหน่วยเป็นเคลวินนะคะลูกนะ เนี่ยหนูจะได้มาเป็น ห้าร้อยสี่สิบ เคลวิน อันเนี้ย อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน แต่โจทย์ถามเป็นเซลเซียสใช่ไหมคะลูก โจทย์ถามเป็นเซลเซียส ถ้าหนูจำได้ครูบอกว่า เคลวินเนี่ยจะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า บวกกับองศาเซลเซียส ถ้าเราอยากได้เซลเซียสเราก็แทนเคลวินที่เราได้มาเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยแทนค่าเข้าไป แล้วหนูก็ทำการย้ายข้าง หนูจะได้ องศาเซลเซียสออกมานะคะ เท่ากับ สองร้อยหกสิบหกจุดแปดห้า ก็คืออุณหภูมิของหนูอะค่ะ จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบหกจุดแปดห้า องศาเซลเซียส ได้หน่วยตามที่โจทย์บอกแล้วเนาะ ดังนั้นจำไว้ว่าการที่เราใช้สูตรของ ในเรื่องของ กฎรวมแก๊สเนี่ยค่ะ อุณหภูมิที่เราใช้เนี่ย มันจะต้องมีหน่วยเป็นเคลวินเท่านั้นเนาะ จะต้องมีหน่วยเนี่ยเป็นเคลวินเท่านั้น ดังนั้นถึงแม้ว่าโจทย์จะถามเป็นองศาเซลเซียสก็ตาม เราต้องหาออกมาเป็นเคลวินก่อนนะคะ เมื่อหาออกมาเป็นเคลวินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หนูก็ค่อยใช้สูตรตรงนี้ค่ะลูก ในการเปลี่ยนจากเคลวินเพื่อให้เป็นอะไรเอ่ย เพื่อให้เป็นเซลเซียสนั่นเองนะคะ เนี่ยค่อยๆดูเนาะว่าโจทย์บอกตัวแปรอะไรมาบ้างนะคะ อย่างเช่นข้อนี้สังเกตง่ายๆเลยว่าทำไมถึงเป็นกฎรวมแก๊ส ก็เพราะว่าโจทย์บอกมาทุกตัวแปรเลย ก็คือบอกมาทั้งปริมาตรความดันอุณหภูมินะคะลูก สูตรของกฎรวมแก๊สมันมีทุกตัวแปร มีครบหมดตั้งแต่ปริมาตรความดันแล้วก็อุณหภูมินะคะ อ่ะ ลองไปดูโจทย์ที่สอง ตัวอย่างที่สองกันต่อเนาะตัวอย่างที่สองเนี่ยก็คือเขาบอกว่า ออกซิเจน หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ เอส ที พี อ่ะ อันนี้คือสภาวะแรกที่เขาบอกเรามา ปริมาตร หนึ่งจุดห้า ลิตร หนูก็เช็คไว้ก่อนว่าปริมาตรเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุด เก้า โทษที หนึ่งจุดเก้า ลิตร เนาะ อ่ะ ทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าที่ เอส ที พี ใช่ไหมคะลูก เราก็ต้องมาแปลความหมายของคำว่าที่ เอส ที พี เนาะ อ่ะ จากนั้นอุณหภูมิ ที่ เอส ที พี เนี่ยก็คือศูนย์องศาเซลเซียสนะคะ แปลงเป็นเคลวินเลยค่ะลูก มันจะเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เคลวินนะคะ แล้วก็ความดันเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เสมอๆ สำหรับสภาวะที่ เอส ที พี นะคะ สำหรับสภาวะที่ เอส ที พี อ่ะ จากนั้นเขาบอกว่าอยากทราบว่าที่อุณหภูมิ อยากทราบว่าที่อุณหภูมิ สามสิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ย ความดัน หกร้อย มิลลิเมตรประหลอดเนี่ย จะมีปริมาตรเท่าใด แสดงว่าเขาเนี่ย เอ่อ บอกว่าถ้าอุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ย เปลี่ยนไปเป็น สามสิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ย แล้วก็ความดันที่เท่ากับ หกร้อย มิลลิเมตรประหลอดเนี่ย จะมีปริมาตรเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมคะลูก ก่อนอื่นเลยต้องทำอุณหภูมิให้เป็นเคลวิน ก็ไปบวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า ก่อนนะคะ หนูจะได้ออกมาเป็น สามร้อยหกจุดหนึ่งห้า อันนี้หน่วยเป็นเคลวิน เรียบร้อยหน่วยเดียวกัน อ่ะ ลองดูนะ นี่หน่วยเป็นเคลวิน หน่วยเป็นเคลวิน ต่อมาสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำก็คือในเรื่องของความดัน ทำไมต้องทำความดัน เพราะว่าความดันอันนี้หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม อันนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอด มันยังไม่ใช่หน่วยเดียวกัน หนูต้องทำให้เป็นหน่วยเดียวกัน ครูจะเปลี่ยน เอ ที เอ็ม ให้เป็นมิลลิเมตรประหลอด เพราะอะไร เพราะว่าปกติแล้ว หนึ่ง เอ ที เอ็ม จะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรของประหลอดนะคะ ดังนั้น หนึ่ง เอ ที เอ็ม ตรงนี้ของครูก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรของประหลอด ครูก็จะได้หน่วยเดียวกันและเนี่ย เนี่ย ครูก็จะได้หน่วยความดันเป็นหน่วยเดียวกัน ก็ใช้ได้ ต่อมาปริมาตรจะต้องเป็นหน่วยเป็นลิตรเหมือนกัน ดังนั้นเวลาที่ครูคำนวณออกมาแล้ว ปริมาตรที่เป็นคำตอบของครูจะได้หน่วยออกมาเป็นลิตรนั่นเองนะคะ เราก็ได้ตัวแปรหมดแล้ว ทั้ง พี หนึ่ง วี หนึ่ง ที หนึ่ง ดังนั้นเราเอามาใส่สูตรเลยค่ะลูก สูตรที่เราใช้ อ่ะ สูตรที่เราใช้ก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นะคะ พี หนึ่ง ก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ เนาะ ปริมาตร หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า อุณหภูมิ หนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า แล้วก็ พี สอง ก็คือ หก ร้อย วี สอง ติดไว้เนาะ อ่ะ แล้วก็ต่อมาอุณหภูมิที่สองก็คือ สามร้อยหกจุดหนึ่งห้า นั่นเอง จากนั้นหนูก็ทำการย้ายข้างนะคะ ย้ายไปคูณย้ายไปหารก็ดูให้ดีเนาะ ว่าอันไหนย้ายไปคูณ อันไหนย้ายไปหารนะคะ เมื่อทำการย้ายข้างเสร็จแล้วก็คำนวณออกมา สิ่งที่หนูคำนวณออกมาได้นั้นน่ะ ก็คือปริมาตรที่มีหน่วยเป็นลิตรนั่นเองนะคะ ตรงนี้เวลาครูคำนวณเสร็จแล้วครูจะได้ออกมาเป็น สองจุดเจ็ด หน่วยเป็นลิตรนะคะลูกหน่วยเป็นลิตรนะ หน่วยเป็นลิตร เสร็จแล้วเรียบร้อยในเรื่องของกฎรวมแก๊สนะคะ สรุปว่ากฎรวมแก๊สเนี่ยก็คือเป็นกฎที่รวมกันระหว่างกฎของบอยกับกฎของชาลนะคะ เมื่อเอากฎของบอยกับกฎของชาลมาแล้วเนี่ย เราจะได้สูตรของกฎรวมแก๊สออกมาก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นั่นเองนะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือหน่วยจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันทั้งหนึ่งและสอง และอุณหภูมิจะต้องเป็นหน่วยเคลวินเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นหน่วยเคลวินเท่านั้นเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จบแล้วในเรื่องของกฎรวมแก๊สนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาสอนในเรื่องกฎอะไรของแก๊สอีก เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อในครั้งหน้านะคะ